เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ ติดกันทั้งหมด3หลังนะครับ เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ หน้าบ้านกว้างนะครับ จอดรถได้2คันนะครับ หลังนี้จะมี2ห้องนอนใหญ่นะครับ แล้วก็มี2ห้องน้ำ เดี๋ยวให้ดูข้างในนะครับ จะกว้างๆเลยนะครับ นี่คือกว้างมากนะครับ ในส่วนโซนกลางนี้จะไม่มีแอร์นะครับ มีแอร์แค่1ห้องนอนนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ ทะลุครัวด้านหลังได้นะครับ อันนี้คือบริเวณในบ้านนะฮะ ก็เป็นชั้นเดียวนะครับ กว้างๆไม่อึดอัดเลยนะครับ มีห้องน้ำนะครับ อยู่ห้องรับแขก1ห้องนะครับ ห้องน้ำประมาณนี้ครับ ห้องนอนนะครับ จะเป็นห้อง นอนใหญ่นะครับ มีแอร์1ตัวนะครับ ห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ1ห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ หลังนี้คือรับ มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยโอเคนะครับ ทำ Office ได้นะครับ หลังนี้ เป็นบ้านไม่ไกลชุมชนนะครับ อันนี้บริเวณด้านหลังนะครับ